นี่รอแม่นานไหมคะ
นานมาก
ไม่เป็นไรก็หนูก็อยู่ฉลองกับคุณครูไง คุณครูกินอะไรอยู่เมื่อกี้หมูกระทะเหรอ
กินหมู กินข้าว
อ๋อแล้วฟ้ากินอะไรอ่ะ
ก็กินข้าวอยู่แล้วอ่ะ
กินอะไรกับครู ครูเจนให้กินอะไร
ไม่ใช่หนูกินข้าวเอง กินข้าวอ่ะครูเจกินข้าว
อ๋อ
กินข้าวตอนเช้าหนูที่หนูตื่นมา
อ๋อ แล้วเมื่อกี้หนูทำอะไรเอาช้อนไปให้พระแพรวทำไม
ก็เอาหนูไม่ใช่ของหนู
อ๋อแล้วหนูเอาของพระแพรวมาเหรอ หนูเอาของพระแพรวมาเหรอคะ
ใช่
อืม
หนูเลยเล่น
อืม
นานก่อนถึงหนูนอนตั้งแต่10 โมงแล้วยังไม่มาอีก
นั่นแหละ ครูเจน
ทำไมแม่ไม่ขับรถตัวเองมา
ปีโน่เหรอ
ใช่
ปีโน่อยู่นู่น
อยู่ตรงไหน
อยู่ที่คอนโดไง
ทำไมไม่เอาคอนโดมา
อ้าว
ทำไมไม่เอาของลูกมา
อืม เดี๋ยวกลับไป
บ้านก็อยู่แค่นี้เอง
โอ้บ้านก็อยู่แค่นี้เองเออขับรถยนต์มาทำไมใช่ไหม
บ้านก็โผล่ พ่อก็ขับรถไกลมากก่อนถึง
อืม อ่าสิ
แล้วมาบอกเลย
ขอโทษ อืม
ตัวเองขับรถเร็ว
อืมนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ขอโทษนะที่มารับช้าวันนี้วันสุดท้ายแล้วแม่อยากให้ฟ้าอยู่กับเพื่อนๆ แจกขนมเพื่อนไหมคะ
ไม่แจก
อ้าว
หนูแค่เพื่อนไม่เห็นน่ะ ผมบอกครูเจแล้วครูเจไม่ได้ยินน่ะ
ฮะ อ้าว เงว
เงี้ยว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 
เงวเงวเง วเงว
แม่วันนี้วันสุดท้ายแล้วไปหายายแล้วนะ
เหรอ
ใช่
อ๋อที่
วันสุดท้ายแล้ววัน ใกล้ต่อแล้วไปอาบน้ำแล้วก็ไปเลย
โอ้โถ
วันนี้เลย
วันนี้เลย
ใช่
อืมรถไฟไม่เดิน
ก็เอาเครื่องบินไปดิ
ชาพุทโธสรนังกชา
จ้าหมี
เอ๊ะ
สาธุ
จาตุ
โนสาธุ
อืมฟ้าใสมันน่ารักจริงๆเลยอะ
สาธุ สาธุตาน
<laughs>
รู้จักตานไหมแม่
ฮะ
ตานไหว้อะ ที่หนูไปวัดน่ะ
อืมหนูไปวัดเมื่อไหร่
ที่ ตอนที่หนูอยู่บ้านยายอ่ะ
อ๋อที่วัดใคร ชื่ออะไรแล้วเจ้าอาวาส วัดท่านนงเหรอ
พระธนม
<laughs> กับไอโยคะเหรอ
ถ้าขับรถติดแล้วเอาไปคืนด้วยนะ
อืม
เอาไปคืนด้วยนะรถพ่ออ่ะ
อืม